ครับ สวัสดีนะครับ ในคลิปการบรรยายตอนนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตตลาดทองคำนะครับ ซึ่งพฤติกรรมราคาช่วงนี้ค่อนข้างมีความน่าสนใจนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่สำหรับคนที่เทรดทองคำนะครับ น่าจะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับภาวะความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงนี้นะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เรามาดูที่ภาพรวมของทองคำกันก่อนนะครับ ทองคำสัปดาห์นี้เปิดสัปดาห์มาบวกค่อนข้างจะแรงนะครับ วันนี้บวกขึ้นไปแล้วประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นจุดสูงสุด ที่ค่อนข้างจะเกิดขึ้นในรอบหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยเบื้องต้นนี้ผมจะขออนุญาตไล่เรียงปัจจัยที่เป็นตัวหนุนนะครับ หรือว่าปัจจัยเชิงบวกนะครับ ที่ช่วงนี้ เข้ามากระทบต่อราคาทองคำนะครับ ประเด็นแรกที่สำนักข่าวใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่น Bloomberg Reuters หรือแม้กระทั่งเจ้าต่างๆนะครับ ออกมาพาดหัวถึงประเด็นทองคำคือเป้าหมายนะครับ ที่มีคนมองกันว่าจะไปถึง สองพัน หรือว่าอาจจะขึ้นกลับไปทดสอบในจุดสูงสุดเดิมนะครับ ที่เคยขึ้นทำไว้นะครับ ในช่วงประมาณ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือประมาณ สองพัน เจ็ดสิบ นะครับ หรือ สองพันหกสิบเก้า นะครับ โดยในภาพก็จะเห็นนะครับว่าในช่วงต้น เอ่อเดือนของ อ่าต้นเดือนที่แล้วนะครับ หรือว่าต้นเดือนมีนาคมนะครับ ราคาทองคำเคยขึ้นไปทำจุดสูงสุดตรงนั้นไว้นะครับ จากนั้นก็มีการ drop ลงมา ค่อนข้างแรงนะครับ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่ตอนนั้นที่ขึ้นไปเนี่ยด้วยหลายสาเหตุนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือนักวิเคราะห์ปัจจุบันที่มีการวิเคราะห์ พฤติกรรมราคาทองคำไว้นะครับ บทวิเคราะห์หรือว่าปัจจัยที่เป็นตัวหนุนนี่ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ กับการขึ้นในรอบที่แล้ว เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟังทีละข้อดังนี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับที่นักวิเคราะห์มองเป็นตัวเร่งทองคำในช่วงนี้ก็คือเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ คือถ้าจำกันได้สงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยเราลองมองย้อนกลับไปปะติดปะต่อภาพเก่าก็จะเห็นนะครับว่าเป็นปัจจัยเร่งมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ที่ทำให้ทองคำเนี่ยต้นปีนะครับทองคำเนี่ยพักหรือว่าถอยลงไปนะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ถ้าใครจำกันได้หรือว่าติดตามการอัปเดตตลาดของผมเนี่ยเราคุยกันมาตั้งแต่ประมาณช่วง หนึ่งพันแปดร้อย บวกลบ สี่สิบ จุดนะครับ พอสงครามรัสเซียยูเครนระเบิดขึ้นเนี่ย ราคาของเอ่อทองคำนะครับก็มีการเบรกหรือว่ามีการทะลุขึ้นไปนะครับ โดย ขึ้นไปค่อนข้างจะแรงนะครับ แล้วรอบที่ขึ้นรอบนั้นเนี่ยก็ขึ้นมาพร้อมกับความผันผวน โดยเฉพาะในช่วงที่มีประเด็นข่าวนะครับ ล่าสุดที่เราจะพบก็คือว่า เรื่องการสู้รบนะครับ แม้ว่าจะดำเนินมาในเดือนที่เกือบจะเดือนที่สามติดต่อแล้วเนี่ยครับ แต่ประเด็นการเจรจาที่ออกมาเรื่อยๆเนี่ยก็ยังหาข้อตกลงไม่ได้นะครับ โดยล่าสุดเนี่ยมีการเจรจากัน แต่ก็เหมือนกับว่า จะมีการสู้รบกันต่อนะครับ เพราะว่าการเจรจาของรัสเซียและยูเครนยังหาข้อตกลงไม่ได้นะครับ โดยการโจมตีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนักวิเคราะห์มองว่าอาจจะมีการดำเนินต่อนะครับ เพราะว่าการโจมตีรอบเอ่อการโจมตีที่หยุดไปรอบล่าสุดเพื่อรอการเจรจาเนี่ยเหมือนกับว่าผลที่ออกมาก็ยังไม่เป็นตามที่ต้องการของทั้งสองฝ่ายนะครับ และประเด็นของสงครามรัสเซียยูเครนจริงๆแล้วมันมาเร่งทองคำในมิติของเงินเฟ้อด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันคือตอนนี้มีการคว่ำบาตรรัสเซียนะครับ และกลายเป็นประเด็นหลักมากคือประเด็นที่ทำให้ราคาสินค้าพลังงานนะครับ อย่างเช่น ก๊าซธรรมชาติแล้วก็น้ำมันนะครับมีการปรับขึ้นไปสูงมากแล้วก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับและประเทศที่รับผลกระทบเต็มๆช่วงนี้ก็คือฝั่งของยุโรปนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่ามีการคว่ำบาตรนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีมาตรการอะไรชัดเจนนะเพราะเพราะบางประเทศก็ยังมีการซื้อ สินค้าพลังงานจากรัสเซียอยู่นะครับแต่บางประเทศก็มีการลงมติคว่ำบาตรตามสหรัฐนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนตอนนี้ก็คือว่ารัสเซียเนี่ยมีการเคาน์เตอร์นะครับโดยข่าวที่ออกมาก็คือว่าประเทศที่เป็น มิตรกับรัสเซียนะครับก็สามารถจะดำเนินธุรกิจเหมือนเดิมได้นะครับส่วนประเทศที่เข้าร่วมกับฝั่งของ นาโต้ หรือว่าสหรัฐเนี่ยครับก็แน่นอนว่าจะต้องซื้ออาจจะอาจจะไม่ได้ซื้อหรือว่ารัสเซียอาจจะไม่ได้ขายให้หรือว่าถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อเป็นสกุลเงินรูเบิลนะครับซึ่งเกมนี้ของรัสเซียที่ทำออกมาเนี่ยเขาน่าจะได้ได้ผลนะเพราะว่าทำให้ค่าเงินรูเบิลเนี่ยจากที่อ่อนไปรุนแรงมากเนี่ยปัจจุบันกลับขึ้นมาแข็งอีกรอบแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเป็นประเด็นที่กดดันนะครับโดยเฉพาะในยุโรป เริ่มเสียงแตกนะครับระหว่างฝรั่งเศสและเยอรมนีเนี่ยมีประเด็นความคิดเห็นตรงนี้ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่โดยเฉพาะเยอรมนีแล้วก็ประเทศเล็กๆหลายเมืองนะครับมีความกังวลในเรื่องต้นทุนพลังงานที่ถ้าต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติทางเรือหรือว่าน้ำมันเข้ามาใช้นะครับอาจจะทำให้เจอภาวะผลกระทบในแง่ของต้นทุนนะครับซึ่งปัจจุบัน supply จากรัสเซียที่หายไปนะครับก็กดดันทำให้ราคาน้ำมันมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้นักวิเคราะห์มองว่ามันก็จะหนีไม่พ้นหรือว่าจะมีผลต่อราคาสินค้าต่างๆนะครับรวมถึงต้นทุนสินค้าซึ่งก็จะทำให้กระทบแน่นอนต่อตัว inflation นะครับและจะเป็นตัวเลข inflation ที่นักวิเคราะห์ สี่ห้า เจ้าเนี่ยมองคล้ายกันเลยครับว่าถ้าประเด็นของ supply น้ำมันเนี่ยยังคงมีปัญหาอยู่แล้วก็ OPEC Plus หรือว่า OPEC อย่างเดียวเนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาชดเชยอะไรจากฝั่งของรัสเซียนะครับอาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยกลับขึ้นไปทำจุดสูงสุดต่อนะครับหลังจากรอบที่แล้วเนี่ยพอสหรัฐออกมา action ก็เริ่มมีการถอยลงมาหลุดหนึ่งร้อยเหรียญต่อบาร์เรลนะครับปัจจุบัน ดับเบิลยู ที ไอ ก็กลับขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด อีกแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างที่ได้ติดตามข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะที่ผมบอกว่าจะมีการประกาศตัวเลข inflation ของเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับตัวเลขล่าสุดสหรัฐเนี่ยขึ้นมาถึง แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในของเดือนมีนาคมแล้วก็เป็นจุดสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีนะครับตั้งแต่หนึ่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับซึ่งประเด็นตรงนี้ก็เลยทำให้สหรัฐเองก็ออกมา หามาตรการในการรับมือนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นอย่างเฟดก็จะมีมาตรการการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบก้าวกระโดดหรือว่าแบบเต็มที่เพื่อกด inflation นะครับแล้วก็มีการทำตัวการ ปรับงบดุลนะครับมีการขายสินทรัพย์ต่างๆซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ ทำให้มีความไม่แน่นอนเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็นักวิเคราะห์มองว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่เร่งนะครับทำให้เป็นผลบวกต่อราคาทองคำที่มีการกลับขึ้นมาด้วยนะเพราะว่าในมุมมองของนักลงทุนหรือว่า บริษัทขนาดใหญ่ที่บริหารพอร์ตนะครับทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ใช้ในการ hedging หรือว่าปกป้อง portfolio จาก inflation นะครับ ซึ่ง inflation ที่เข้ามาเต็มๆก็อาจจะกระโดนโดนกระทบต่อหลายสินทรัพย์นะครับแต่ทองคำก็เป็นตัวหนึ่งที่ถูกเลือกสะสมและเก็บไว้ในการปกป้องนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเพิ่ม demand ในฝั่งของทองคำซึ่งถ้าจำกันได้ในเมื่อรอบล่าสุดที่ผมมาอัปเดตให้ฟังจะเห็นว่ากองทุนหลายกองนะครับที่ซื้อทองคำหรือ เอส พี ดี อาร์ ต่างๆก็เริ่มมีการเพิ่มปริมาณการซื้อทองคำนะครับซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นแรงหนึ่งที่นักวิเคราะห์มองว่าจะเป็นตัวดันให้ราคาทองคำขึ้นไป ถึงระดับ สองพัน เหรียญนะครับซึ่งอันนี้ต้องมองว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าแต่ผมมองว่าก็ค่อนข้างจะไม่ยากแล้วนะครับเพราะปัจจุบันล่าสุดตัวเลขวันนี้ที่ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าก็ราคาทองคำก็มา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แล้วนะครับซึ่งคิดว่าใกล้จะแตะ สองพัน ในไม่ช้านะครับส่วนประเด็นที่สามนะครับที่นักวิเคราะห์มองว่าจะเป็นแรงเร่งเรื่องทองคำหรือเป็นแรงจูงใจให้ให้นักลงทุนขนาดใหญ่หรือว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยซื้อทองคำก็คือเรื่องของ ความถดถอยหรือว่า recession นะครับ ซึ่งความถดถอยทางเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องของ recession เนี่ยมีการพูดกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วล่าสุดที่เราจะเห็นก็คือว่ามีนักวิเคราะห์หลายเจ้าที่ค่อนข้างจะมีชื่อนะครับออกมาเตือนเรื่องนี้นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยมีนักวิเคราะห์ของ Goldman Sachs นะครับเตือนว่ามีความน่าจะเป็นเกือบๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่อาจจะเกิดเศรษฐกิจถดถอยในรอบสองปีข้างหน้านะครับซึ่งประเด็นใหญ่ยังเหมือนเดิมนะเขามองว่าอาจจะมีผลกระทบต่อเนื่องมาจากช่วงโควิด สิบเก้า นะครับมีผลกระทบมาจากเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะครับรวมไปถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่อาจจะมาจาก ปัญหาเรื่องของ supply นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มีการมองว่าอาจจะนำมาซึ่งภาวะการเกิดเศรษฐกิจถดถอยนะครับและยิ่งปัจจุบันช่วงนี้หลายคนก็ตื่นตระหนกนะครับกับเรื่องของ inverted yield curve จริงๆมันเกิดมาถี่หลายรอบแล้วนะฮะในช่วงปีปีก่อนหน้าแต่ช่วงนี้พอมาเกิดในภาวะเงินเฟ้อที่สูงแล้วก็มีความเปราะบางรวมถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจเนี่ยก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยพูดถึงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้นักวิเคราะห์ทองคำนะครับเขามองว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่จะทำให้เกิด demand ในตลาดทองคำเพราะว่าถ้ามีการมองว่าจะเกิด inflation เนี่ยนะครับหรือว่าออกไปเกิด inflation สูงหรือว่าจะเกิดเรื่องของ การถดถอยทางเศรษฐกิจหรือว่า recession เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีการขายสินทรัพย์เสี่ยงนะครับหรือว่าเงินไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกกลับเข้ามาอยู่ในสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับซึ่งทางเลือกหนึ่งก็คือทองคำนะซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ นักวิเคราะห์มองว่าเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำนะครับส่วนในแง่สินค้าอื่นที่มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันเนี่ยแต่เหมือนที่บอกนะครับว่าไปท่องแบบเป็น linear ไม่ได้แล้วนะว่าไอ้นั่นขึ้นไอ้นี่ลงทองคำขึ้น ดอลลาร์ลงไม่ใช่นะครับปัจจุบันจะเห็นว่าดอลลาร์ก็ขึ้นมาแตะจุดสูงสุดกันนะครับมาพร้อมกับช่วงภาวะของเฟดที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็มีประเด็นของทางเฟดขึ้นมานะอย่างในภาพเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตสั้นๆให้ดูก็คือว่าทองคำเนี่ยที่ปรับขึ้นมารอบนี้มาใกล้เคียงกับช่วงดอลลาร์ขึ้นพอดีนะครับดอลลาร์ล่าสุดเนี่ย dollar index เนี่ยขึ้นไป ประมาณร้อยกว่าแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างจะแข็งนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันกับพันธบัตรสหรัฐนะครับ ตัวพันธบัตรสหรัฐ Government Bond สิบ ปีนะครับ ปัจจุบันขึ้นมา สองจุดแปดห้าห้า เรียกว่าใกล้จะแตะ สามเปอร์เซ็นต์ ละ ซึ่งในฝั่งนักวิเคราะห์ทางด้านพันธบัตรก็มองว่ามันกลายเป็นจุดสูงสุดในรอบ สาม ปีที่มีการปรับขึ้นค่อนข้างจะมีนัยยะนะครับ แต่เหตุผลก็นักวิเคราะห์มองว่ามาจากความกังวล แล้วก็รับทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ ซึ่งเขาเชื่อว่าเฟดเนี่ยคงจะมีการปรับขึ้นอย่าง อย่างเรียกว่าเต็มสูบแน่นอนในปีนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ทำให้ทิศทางของราคาพันธบัตรก็มีการปรับขึ้นมานะครับ แล้วเช่นเดียวกันคืออัตราดอกเบี้ยที่จะปรับขึ้นแบบเต็มสูบรวมไปถึงการมีการขายสินทรัพย์หรือว่ามีการปรับลดงบดุลนะครับ ก็จะเป็นแรงหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะความผันผวนที่เกิดขึ้นในตลาดได้นะครับ ดังนั้นก็ย้ำไปทีว่าปีนี้เทรดไม่ง่ายนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าปีนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากโควิดจะจบ แต่ดูว่าตอนนี้นะครับ factor ที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจต่างๆนะครับ มีการเคลื่อนแบบที่เรียกว่าเป็น เป็นที่ว่าพิเศษ หรือว่าแตกต่างจากในอดีตค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ ทั้งตัวเลข inflation ตัวเลขของพันธบัตรนะครับ รวมถึงตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับค่าเงินนะครับ อย่างเช่นค่าเงินดอลลาร์ รวมไปถึงเจ้าตัวทองคำด้วยนะ ซึ่งอันนี้ผมเตือนไว้แล้วกันว่าใครที่เทรดเนี่ยปีนี้ก็อย่าประมาทนะครับ ส่วนประเด็นหนึ่งที่เป็นติ่งสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับทองคำหรือว่าค่อนข้างจะทำให้คนหันมาซื้อทองคำก็คือว่าเขามีความกังวลเรื่องประเด็นเศรษฐกิจอันใหญ่อันหนึ่งคือการ default ของรัสเซียนะครับ หรือว่าการผิดนัดชำระผิดนัดชำระหนี้ของรัสเซียนะครับ ซึ่งในรอบแรกเนี่ยเหมือนจะผ่านมาได้นะครับ แต่ในรอบที่สองเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้น เพราะว่ามันเป็นหนี้สกุล ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนักวิเคราะห์มองว่ารัสเซียเนี่ยค่อนข้างจะเข้าตาจนเนื่องจากในฝั่งสหรัฐเนี่ยต้อนนะครับ หมายความว่าไปไปแช่แข็งนะครับ สินทรัพย์ที่เป็นสกุลดอลลาร์ซึ่งเป็นเงินสำรองของรัสเซียประมาณหกร้อยล้านเหรียญนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการคว่ำบาตรนะครับ ที่มีการ แช่แข็งสินทรัพย์ของรัสเซียนอกประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้กดดันรัสเซียมาก เพราะว่ารัสเซียเนี่ยมีภาระหนี้ที่ต้องจ่ายพันธบัตรหนี้พันธบัตรนะครับ ที่นักลงทุนมาซื้อเนี่ยโดยเฉพาะนักลงทุนสถาบันที่เข้ามาซื้อเนี่ยเป็นสกุลดอลลาร์นะครับ ซึ่งอันนี้รัสเซียพยายามเจรจานะครับกับเจ้าหนี้อยู่นะเรื่องผ่อนผันก็ดีหรือว่าจะจ่ายเป็นรูเบิลนะครับ ซึ่งอันนี้เหมือนกับว่ายังไม่มีคำตอบ แต่ก็มีการกังวลกันว่ารัสเซียอาจจะ default หนี้หรือว่าผิดนัดชำระหนี้ครั้งแรกในรอบร้อยปีนะครับ แต่ตอนนี้รัสเซียออกมาโต้เต็มตัวเพราะว่ามองว่าประเด็นนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากรัสเซียโดยตรงนะมันเกิดขึ้นมาจากเหตุผลที่ไปเชื่อมโยงหรือว่าเกี่ยวข้องกับมาตรการการคว่ำบาตรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คงต้องดูต่อว่าจะยังไง แต่ตรงนี้นักวิเคราะห์มองว่าไม่ควรประมาท เพราะว่าหนี้ต่างประเทศของรัสเซียเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนี้สาธารณะนะครับ แล้วก็มีมูลค่าสูงมากนะครับ ประมาณ สี่จุดเจ็ด ล้านล้านรูเบิลเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เขามองว่าถ้าเกิดปัญหาการ default แล้วมีการ default ต่อเนื่องเนี่ยอาจจะกระทบต่อหลายส่วนนะครับ แล้วอาจจะกลายเป็นเหมือนกับว่าจุดที่ทำให้เกิดความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะครับ ต้องไม่ลืมนะครับว่ารัสเซียเนี่ยเคย เกือบจะทำให้เกิดวิกฤตการเงินมาแล้วนะครับจากการ default หนี้นะครับในอดีตนะครับถ้าใครจำกันได้ที่ผมเคยเล่าให้ฟังเรื่องของ Long Term Capital Management นะครับซึ่ง แอล ที ซี เอ็ม เนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วงใกล้เคียงกับที่รัสเซียมีการ default หนี้ในอดีตนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องมองต่อนะครับว่าจะยังไงแต่ก็ครั้งนี้อาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นที่มาจากเศรษฐกิจที่มีปัญหาโดยตรงอาจจะมาจากความเปราะบางที่เกิดจากการโดนผลกระทบในการคว่ำบาตรนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เลยทำให้ในแง่ของการผิดนัดชำระหนี้ของรัสเซียเนี่ยยังคงต้องดูต่อไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ไล่มานะครับก็จะเป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์เนี่ยหลายๆเจ้านะรวมกันแล้วมองว่าทองคำมีโอกาสจะขึ้นไปทะลุเหนือ สองพัน เหรียญแล้วอาจจะขึ้นไปได้แรงในช่วงนี้นะครับดังนั้นคงต้องมองนะว่าจะเป็นยังไงแต่ส่วนค่าเงินดอลลาร์จริงๆเหมือนที่บอกคือถ้าคุณไปท่องนะว่าทองคำ ขึ้นดอลลาร์ต้องลงหรือดอลลาร์ลงทองคำต้องขึ้นเนี่ยไปท่องแบบนี้มันไม่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณจะเห็นแล้วว่าดอลลาร์เนี่ยมันขึ้นแรงมากในช่วงนี้แล้วมันขึ้นมาเหนือหนึ่งร้อยดอลลาร์ index นะครับเหลือหนึ่งร้อยได้มันเป็นจุดสูงสุดในรอบ สามสี่ สัปดาห์ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นว่ามันมาพร้อมกับทองคำที่วิ่งขึ้นมาในช่วง สองสาม สัปดาห์นี้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมได้เล่าให้ฟังว่าบางทีแนวคิดของการพยายามจะไปหา logic ในการ make sense กับตลาดเนี่ยบางทียากนะครับในการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยถ้าคุณตัดสินใจหรือว่ามีแผนรับกับสิ่งที่มันเกิดนะครับแล้ววางแผนไว้ว่าเราจะรับมือกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในความน่าจะเป็นต่างๆอย่างไรเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่านะครับส่วนการเทรดเนี่ยเหมือนที่ผมได้บอกคือถ้าคุณจะซื้อทองคำเพื่อเหตุผลใดก็ตามเนี่ยก็ต้องเผื่อจุดในการบริหารความเสี่ยงเอาไว้นะครับต้องมองว่าทองคำช่วงนี้ไม่ได้ขึ้นแบบปกตินะครับดูในกราฟจะเห็นว่ามีความผันผวนค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังคือว่าถ้าเราซื้อแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นหรือว่ามันลงกลับไปพักต่อเนี่ยเราก็ต้องมีแผนในการรับมือหรือว่ามีการแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้ด้วยนะครับก่อนที่จะเข้าไปเสี่ยงอย่าไปซื้อด้วยความโลภอย่างเดียวเพราะบางคนมองว่าไอ้ทองคำจะมาต้องรีบซื้อถ้าใครจำกันได้ในช่วงต้นมีนาเป็นไงครับที่ไปต่อแถวกันเต็มเยาวราชยังติดดอยกันอยู่บานเลยนะที่มีข่าวว่าคนนู้นคนนี้มาซื้อทองคนไปต่อกันเต็มเลยนะครับช่วงนี้พีคๆไล่ข่าวออกทุกสื่อเนี่ยจะจำกันได้นะครับช่วงกลางเดือนต้นเดือนมีนานะครับหลังจากวันที่สิบมานี่ดิ่งนรกลงมาคนเนี่ยต้องไปขายไปตัดขาดทุนบางคนใช้เลเวอเรจนะราคาเหวี่ยง แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เลเวอเรจห้าสิบเท่า หกสิบเท่าในล้างพอร์ตกันบานเนี่ยซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นประจำและผมพยายามจะพูดเสมอเหมือนในครั้งที่ที่แล้วก็พูดอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้ก่อนที่มันจะเกิดเพราะว่าถ้าจำกันได้ผมวิเคราะห์ทองคำให้ฟังเนี่ยตั้งแต่ในช่วงปีที่แล้วแล้วตั้งแต่ราคามันยังไม่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วสิ่งที่จะบอกก็คือว่ามันมีความผันผวนแต่คนเนี่ยชอบไปท่องว่าทองคำคือสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ไปเข้าใจว่ามันคือความเสี่ยงต่ำความจริงไม่ใช่นะผมเปิดเรื่องของเรื่องของค่า volatility ให้ดูหลายรอบแล้วว่ามันมีการผันผวนที่รุนแรงนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าซื้อทองคำไม่ได้ไม่ใช่นะครับซื้อได้ผมเองก็ซื้อทองคำแต่การซื้อทองคำคือการ trading นะครับคือเราต้องเข้าใจถึงรอบที่มีการเปลี่ยนแปลงเข้าใจถึง volatility ที่มันเกิดเข้าใจถึงความเสี่ยงในจุดของราคาที่เราจะเข้าไปซื้อนะครับซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญมากๆในการเทรดสินค้าในภาวะที่ไม่มีความแน่นอนแบบนี้นะครับซึ่งนี้อยากจะเตือนเอาไว้สำหรับคนที่จะเรียนรู้หรือว่าคนที่ต้องการจะเทรดทองคำนะครับ ผมอัปเดตในข่าวสารหรือว่าภาพรวมเชิง Market Sentiment ให้ฟังแล้วนะครับ นี่เรามาดูราคากันบ้างนะครับจริงราคาไม่ซับซ้อนเพราะว่ามันเป็นการไล่ต่อจากช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะ สัปดาห์ที่แล้วถ้าจำกันได้คือมันพักอยู่แถว หนึ่งพันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันก็ชะลอตัวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อย บวกลบ สี่สิบ ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ แต่สิ่งที่มันมีไฮไลท์ขึ้นมาก็คือว่าพอหลังจากช่วงวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเริ่มมีภาวะของความไม่แน่นอนในแง่ผลการเจรจานะครับ ถ้าเราคุยกันในที่จำกันได้คือผลการเจรจาคืออยู่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ พอผลออกมาไม่ชัดเจนนะเริ่มมีโอกาสจะเกิดสงครามต่อเนี่ยราคาทองคำก็เริ่มมีการปรับขึ้นมาบวกกับช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีการพูดถึงตัวเลข inflation ด้วย พอมันขึ้นมาสูงนะครับ บวกกับภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นดังที่ได้กล่าวให้ฟังในก่อนหน้าเนี่ยมันก็ดันทองคำนะครับทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะเบรก หนึ่งเก้าสี่หก เบรก หนึ่งเก้าหกศูนย์ แล้วก็ขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ จากนั้นก็ไปชะลออยู่แถว หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ drop ลงไปไม่หลุด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็ rebound กลับขึ้นมานะครับ แล้วล่าสุดวันนี้นะครับคือเปิดสัปดาห์ใหม่เนี่ยนะครับคือวันจันทร์ที่ สิบแปด นะครับ ล่าสุดที่ออกมาเนี่ยครับจะเห็นนะว่ามันบวกมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าก็แปลว่ามันทะลุแนว หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่งเป็นแนวต้านที่เราตีกันไว้ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็เบรกแรงเลยนะครับ ขึ้นไปทะลุด้านบนด้วยนะ ซึ่งเป็นอีกแนวต้านหนึ่งก็คือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเขายังยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้นะ หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ได้ ก็อาจจะได้เห็นโอกาสในการขึ้นไปทดสอบแนวต่อไปที่แนว สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย เฉยๆนะครับ แล้วก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็น สอง แนวต้านที่ผมมองว่าถ้าแรงซื้อในทองคำยังอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับ แต่ตรงนี้อาจจะขึ้นไปเยอะหน่อยนะ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า ซึ่งต่อจากวันนี้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าสัปดาห์นี้ถ้ามีความ bullish มากๆ อาจจะวิ่งมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเขาน่าจะแรงนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือว่าถ้ามีการปรับหรือว่ามีการพักฐานเนี่ยแนวรับเดิมนะครับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ยก็ยังเป็นแนวรับสำคัญที่ยังคงต้องจับตามองกันอยู่นะครับ ส่วนในภาวะทองคำปัจจุบันเนี่ยความน่าจะเป็นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าผมเคยชี้ให้ดูแล้วว่าค่า volatility เขาเนี่ยเขาน่าจะสูงนะครับ ว่าเขาน่าจะมีความไม่คงตัวเยอะมาก ดังนั้นแปลว่าโอกาสในการสะบัดไม่ว่าจะขึ้นหรือลงมันจะมีนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่พยายามจะบอกตลอดคือว่าการเทรดทองคำเนี่ยจริงไม่ควรประมาทนะครับ เพราะว่ากรอบในการเหวี่ยงเนี่ยถ้าเราจะเทรดให้ดีเนี่ยเราพยายามใช้ค่า weekly volatility เนี่ยอย่างในภาพปัจจุบันเนี่ยถ้าในสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอาจจะเหวี่ยงไม่เยอะ สัปดาห์นี้เปิดสัปดาห์มาวันแรกก็บวกแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า ดังนั้นสมมติถ้าเราคิดที่ หนึ่งจุดห้า เนี่ยคูณสองเท่าไว้ที่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องพยายามรับระดับการแกว่งที่ สามเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์หรือว่า weekly volatility ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ไว้ให้ให้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคีย์สำคัญที่เราต้องเข้าใจ ส่วนบางคนถามผมว่าทำไมแนวรับแนวต้านผมมันดูไม่ค่อยลงปกตินะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบ dynamic ไปมาได้ ก็ต้องบอกนะครับว่าผมใช้เทคนิคของการดู price cluster นะครับ ซึ่งมีการสอนอธิบายไว้หมดแล้ว ใครสนใจก็ลองไปอ่านเพิ่มเติมหรือว่าไปฟังเพิ่มเติมที่ผมสอนได้ แต่ประเด็นหลักคือผมจะดูว่าจุดในการพักตัวในอดีตมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ใช้เลเวลไหนที่มันมีนัยสำคัญหรือว่ามี significant ในการดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งในภาพนี้จะเห็นว่ากรอบในการเคลื่อนในส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในกรอบพฤติกรรมของราคาที่มีการพักตัวเดิมนะครับ แต่เพียงแต่ว่าภาวะในการขึ้นของมันเนี่ยมันก็จะมีการแปรผันหรือเปลี่ยนไปตามปัจจัยต่างๆนะ อย่างในในภาพกราฟนี้นะครับ จะเห็นว่าจากช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ มันเป็น positive momentum หรือเป็นเขียวตลอดมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นชัดเจนถึงความแข็งแรงของเขา แล้วก็ระดับ volatility เขาเนี่ยก็มีการปรับเพิ่มไปมาอยู่ตลอดนะครับ แต่จริงไม่ถือว่าสูงนะอยู่ระดับปานกลางนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะพบหรือว่าเราจะเห็นได้ได้เรียกว่า ชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็คือว่าการเคลื่อนของราคาเนี่ยมันเริ่มมีความ ไม่คงตัวมากขึ้นนะ เพราะเราจะเห็นว่ามันมีการขึ้นไปเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ แล้วก็มีการย่อหลุดลงมา แล้วก็มีการ rebound กลับขึ้นไป ซึ่งอันนี้ก็จะเห็นในจุด cluster สีที่มีการสลับแดงเหลืองนะครับ แปลว่าความไม่คงตัวมันเกิดขึ้นในจุดนี้ แต่เพียงแต่ว่ามันกลายเป็นจุดที่เปลี่ยนสำคัญ เพราะว่าแทนที่มันจะพักอยู่แถว หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ย วันจันทร์เปิดมามันกลับมาเขียวอีกรอบแล้วกระโดดนะครับ ซึ่ง story ในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาหรือว่าที่เปิดตลาดมาเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มาก ส่วนมากก็ยังไปตกอยู่ในเรื่องของรัสเซียยูเครนอยู่นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเตือนไว้ฟังนิดนึงคือว่าในช่วงของสัปดาห์หน้าที่จะถึงเนี่ยจะมีการประชุมของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ซึ่งจริงวันจันทร์วันนี้แหละจะมีการประชุมนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่า ไอ เอ็ม เอฟ Spring Event นะครับ หรือว่า Meeting อ่ะที่เขามีการจัดกันนะครับ มันก็จะมีธนาคารกลางชาติต่างๆ มาคุยกันด้วย แล้วก็มาหามาตรการด้วย ซึ่งมีนักวิเคราะห์มองว่าประเด็นที่จะมีการคุยกันก็คงมีเรื่องที่หนีไม่พ้นเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของรัสเซียยูเครนต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูเหมือนกันว่าเมื่อเขาคุยกันแล้วเขาจะมีท่าทีในการออกมาแถลงการร่วมอย่างไร หรือว่ามีประเด็นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า แต่สิ่งที่นักวิเคราะห์ให้ความคิดเห็นไว้หรือว่า มีการเตือนเอาไว้ให้มีการจับตามองก็คงจะเป็นช่วงวันพุธพฤหัสนะครับ ซึ่งจะมี meeting ที่จะมีการ เรียกว่ามีการเจอกันหรือว่ามีการแถลงร่วมเนี่ยของเฟดแล้วก็ อี ซี บี นะครับ ซึ่งคุณเจอโรมพาเวลแล้วก็คุณคริสตินลากาดเนี่ยจะมีการคุยกัน แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจำกันได้ในเรื่องของรัสเซียยูเครนใน key key หลักหรือว่าคนสำคัญเนี่ยนะ ที่มีการ ได้มีการร่วมโดยตรง หรือว่ามีผลโดยตรงก็คือสหรัฐและก็ยุโรปนะครับ ก็คงต้องดูว่ามาตรการในฝั่งของของธนาคารกลางสองชาติจะเป็นอย่างไร ซึ่งอันนี้ก็แน่นอนว่าราคาสินทรัพย์เนี่ยน่าจะมีการผันผวนตอบสนองต่อประเด็นตรงนั้น ดังนั้นสัปดาห์นี้ที่ผมลากเอาไว้เนี่ยจะเห็นว่าผมดึงมันขึ้นไปแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับแล้วผมก็ดึงจากแนวแนวต้านที่มีการดูไว้อยู่นะครับที่ที่เบรกขึ้นไปได้แถวๆประมาณ หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบเก้า ขึ้นไปประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วแนวรับด้านล่างก็ที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็จะ drop ลงมา หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันนี้คือภาพของแนวรับแนวต้านที่มีความน่าจะเป็นว่าสัปดาห์นี้อาจจะมีการ move ไปหรือว่ามีการเคลื่อนนะครับ แต่คิดว่าถ้าไม่มีอะไรขึ้นมาเพิ่มใหม่นะ โอกาสที่จะขึ้นไปรุนแรงมากก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ แต่แต่แน่นอนว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้เช่นกัน เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนักวิเคราะห์ก็มองว่าปัจจัยบวกมันเข้ามาท่วมทองคำมาก แต่สิ่งที่ต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งคือทองคำเนี่ยเพราะว่าขึ้นมาแล้วเต็มๆในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ดังนั้นการที่จะซื้อในช่วงนี้ก็ต้องระวังการย่อหรือความผันผวนที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยผมขออนุญาตเปิดในกราฟตัวดอลลาร์ให้ดูนิดนึงกันนะครับ ก่อนที่จะจบนะ เพราะว่าอยากให้เห็นภาพเนื่องจากที่ผมได้เล่าให้ฟังบ่อยๆว่าดอลลาร์มันแข็งจริงนะ ในภาพมีจะเห็นว่าถ้าเราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนเมษาเนี่ยดอลลาร์ที่พักอยู่แถว เก้าสิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ขึ้นมาต่อเนื่องมาก สองเปอร์เซ็นต์ กว่า แล้วก็ย่อลงไปพักอยู่แถวประมาณ เก้าสิบเก้า นะ แล้วก็ขึ้นมาอีกรอบที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ย่อลงไปอีกนะครับ นะ จากนั้นก็ระเบิดขึ้นมาเลยทันทีนะครับ ค่อนข้างจะแรงในในช่วงสงกรานต์ในช่วง สิบสี่ เมษายนนะครับ ทะลุขึ้นไป หนึ่งร้อย แล้วก็มีการชะลอตัวล่าสุดก็พยายามชนอยู่ที่แนวต้านนะครับ ที่ประมาณ หนึ่งร้อยจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็มีการยืนอยู่เหนือ หนึ่งร้อย ได้ ปัจจุบันอยู่ หนึ่งร้อยจุดห้า ซึ่งดอลลาร์ผมบอกแล้วว่าค่าเงินเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แกว่งรุนแรงเมื่อเทียบกับ Cryptocurrency หรือหุ้น แต่ต้องไม่ลืมอย่างหนึ่งว่าเวลาเขามีการเคลื่อนเนี่ยมันจะกระทบต่อหลายๆอย่าง แล้วการเคลื่อนในรอบที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นนะว่าล่าสุดเนี่ยบวกขึ้นไป หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งนะครับ แล้วถ้าเทียบกับในช่วงต้นเมษายนเนี่ยขึ้นมาราวๆประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วนะครับ น่าจะมากกว่า สองจุดห้า สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คงเป็นจุดหนึ่งที่ต้องมองกันว่าจะเป็นอย่างไรนะ ในในอนาคตต่อไป เพราะว่าอย่างที่ได้เรียนครับว่ารอบตรงนี้มันคือรอบของการที่เฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็มีการแถลงเรื่องของการวางนโยบายในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสู้เงินเฟ้อรวมถึงการปรับลดงบงบดุลนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่กระทบต่อดอลลาร์โดยตรง ส่วนสินทรัพย์คนที่เทรดค่าเงินก็เตือนไว้นิดนึงแล้วกัน ช่วงนี้จะผันผวนหน่อยนะครับ นั้นอย่าประมาท แต่วันนี้ขออนุญาตไม่ลงในส่วนของค่าเงินแล้วกัน เอาทองคำเป็นหลักนะครับ ส่วนน้ำมันเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่เหมือนที่เรียนนะว่าเป็นประเด็นกดดัน inflation แต่จะเห็นนะครับว่าน้ำมันจากที่เคยชะลอลงไปหลังมีการพูดเนี่ยนะครับของสหรัฐเนี่ยก็คือลงมาแถว เก้าสิบสี่จุดห้า จากนั้นก็ขึ้นมาตลอดนะครับ เพราะว่าประเด็นตรงนี้ก็ยังชัดเจนว่าผลกระทบจาก supply ฝั่งรัสเซียยังเยอะนะครับ ถ้าเราเห็นในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว ช่วงที่มีการปรับขึ้นมาจากก่อนสงกรานต์เนี่ยครับ ราคาในบวกขึ้นมาถึงปัจจุบันที่ทำจุดสูงสุด ซึ่งเราทดสอบแนว หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ด เนี่ยบวกมาแล้ว สิบหกจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คือแค่จากวันที่ สิบเอ็ด สัปดาห์ที่แล้วเองนะครับ ที่ขึ้นมาถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ดังนั้นนักวิเคราะห์ฝั่งน้ำมันนะ commodity ก็เลยมองว่ามันมีโอกาสเหมือนกันที่ถ้าประเด็นสงครามไม่จบ แล้วก็ประเด็นของรัสเซียยังมีปัญหาอยู่เนี่ย อาจจะบวกกลับขึ้นไปได้ถึงเหนือแนว หนึ่งพัน เอ่อ ขออภัย หนึ่งร้อยยี่สิบ อีกรอบหนึ่งได้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าน้ำมันขึ้นมาต่อในช่วง inflation ที่สูงขนาดนี้นะครับ ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็น่าจะเป็นแรงกดดันที่ กลับไปสู่เศรษฐกิจโลกได้นะครับ เพราะปัจจุบันจะเห็นว่า inflation เนี่ยไม่ได้เล่นงานแค่สหรัฐอย่างเดียวนะครับ ทั่วโลกนะครับ ยกเว้นญี่ปุ่นนะ ทั่วโลกประเทศอื่น ยุโรป เยอรมัน อังกฤษ หรือแม้กระทั่งประเทศไทยเองเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของ inflation ที่มากดดัน โดยเฉพาะเรื่องของต้นทุนจากราคาน้ำมันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็กระทบทั้งแง่การขนส่ง ทั้งเรื่องของราคาสินค้าต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่อยากจะเตือนไว้ว่ามันก็ไม่ควรประมาทเท่าไหร่ เพราะว่าสภาวะตลาดหรือภาวะที่เกิดเนี่ย มันก็ยังเป็นสภาวะที่ค่อนข้างจะมีความไม่ปกติอยู่นะครับ ก่อนจบนะครับ ขออนุญาตอัปเดตในส่วนของตัวอีเวนต์ให้นิดนึงนะครับ เผื่อใครที่เทรดจะได้ ไม่ไม่ประมาทนะครับ เพราะผมบอกแล้วว่าการเตรียมตัวในสำคัญกว่าการคาดเดานะ ถ้าคุณเตรียมตัวไว้พร้อมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณรู้ว่าคุณต้องรับมือยังไงเนี่ย การอยู่รอดมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะแต่คุณไปนั่งเดาว่าไอ้นั่นจะขึ้นไอ้นี่จะลงดอลลาร์แข็งทองคำต้องลงเจ๊งกันมาเยอะแล้วนะฮะ คนที่ไปท่องนี้หรือว่ามีความเชื่อแบบนี้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยบางทีมันไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนที่คุณคิดนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกันในอดีตที่เราเชื่อนะ สิ่งนี้ต้องดูในสัปดาห์ที่จะถึงนะครับสำหรับอีเวนต์นะครับ จะเห็นว่าในฝั่งดอลลาร์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีฝั่งอเมริกาเนี่ยในตัวกระทบดอลลาร์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรสำคัญมาก แต่ประเด็นของ ไอ เอ็ม เอฟ ที่มีการประชุมกันก็คงต้องดูนะครับ ส่วนวันพุธนะครับก็จะมีตัวเลขของฝั่งญี่ปุ่นนะครับเป็น Balance of Trade นะเกี่ยวกับด้านการค้าออกมา แล้วก็ในช่วงวันศุกร์นะครับในฝั่งของ ญี่ปุ่นนะครับจะมีการประกาศ inflation rate ที่ผมย้ำเรื่องของเยนเพราะว่าตอนนี้เยนเนี่ยอ่อนมากนะครับ แล้วก็อ่อนมาในจุดที่เรียกว่าเป็นอันดับติดอันดับสูงสุดในรอบหลายสิบปีแล้วนะ ซึ่งไม่เคยอันดับต่ำสุดในรอบหลายสิบปี คือเยนไม่ค่อยได้อ่อนนี้เท่าไหร่ แต่ก่อนเนี่ยถ้าใครจำกันได้เยนเนี่ยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ แล้วถ้าเรา เราเคยเทียบกันเนี่ยคือเยนกับทองคำเนี่ยแต่ก่อนเขาเนี่ย correlation เนี่ยเรียกว่าไปในทางเดียวกัน แต่ปัจจุบันจะเห็นนะทองคำแข็งขึ้นมาแต่เยนนี่อ่อนอ่อนอ่อนด้อยลงไปตลอดนะครับ โดยเฉพาะคนที่เทรด ยู เอส ดี เจ พี วาย ถ้าใคร long position ไว้นี่รวยเละเทะเลยนะ ล่าสุดเนี่ยขึ้นมาทำจุดสูงสุดในแถว หนึ่งร้อยยี่สิบหก ขึ้นมาอีกแล้วครับ ซึ่งอันนี้แน่นอนว่าถ้าคนเทรดเป็นนะ คุณเข้าใจหลักการเทรดเป็นคุณก็ได้ตังค์ คนที่เทรดไม่เป็นก็อาจจะเจ๊ง เพราะว่ามันขึ้นมารุนแรงแล้วมันจะลากได้แรงครับ ส่วนวันศุกร์ก็มีการประกาศ inflation rate ของเยนของฝั่งญี่ปุ่นนะครับ ก็น่าจะกระทบเยนพอสมควร ผมต้องดูเหมือนกันว่าจะเป็นยังไง แต่คาดการณ์ก็คือยังมองว่าอยู่ระดับต่ำอยู่นะ เหมือนที่ผมได้บอกว่า inflation ญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะต่างจากเจ้าอื่นหรือว่าประเทศอื่น ซึ่งก็แน่นอนว่านโยบายทางการเงินของ ตัว บี โอ เจ เขาก็แตกต่างจากฝั่งอเมริกาเหมือนกันนะครับ ส่วนวันศุกร์มีอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องติดตามคือฝั่งของ ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ในยุโรปนะครับ ซึ่งต้องดูว่าเยอรมันจะเป็นยังไงนะครับ คนก็ลุ้นเรื่องเศรษฐกิจยุโรปอยู่ว่าปีนี้จะชะลอตัวหรือว่าจะเติบโตได้นะครับ แต่ก็คงต้องไม่ลืมว่าภาวะของยุโรปเองก็กดดันมาจากเรื่องของสงครามพอสมควรนะครับ ผมต้องดูเหมือนกันว่าปีนี้จะประคองตัวได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้า inflation สูงแล้วเศรษฐกิจไม่โตหรือว่าชะลอนะครับ ก็คงจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ผมจะขออนุญาตจบในส่วนของการอัปเดตตลาดทองคำสั้นๆไว้เท่านี้นะครับ ก็คิดว่าคนที่เทรดทองคำน่าจะเตรียมแผนรับมือกันได้นะครับ แล้วก็วางแผนเทรดตามกลยุทธ์ตามระบบที่ตัวเองใช้นะครับ วันนี้ขออนุญาตจบการบรรยายไว้ที่นี้นะครับ สวัสดีครับ